จุดปลุโครงการดิจิท l ลสกิลออฟมีเดียอินดัสทรีในโครงการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะมุ่งส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชนไทยให้สามารถปรับตัวต่อบริบทของสังคมในยุคดิจิทัลเสริมแกร่งความรู้และพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลแก่ผู้บริหารและบุคลากรในอุตสาหกรรมสื่อ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักศึกษาจบใหม่ให้มีศักยภาพและพร้อมเข้าสู่การเป็นบุคลากรในพักอุตสาหกรรมสื่อสมัยใหม่รวมกว่า1,000คนเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมสื่อไทยให้เทียบเท่าตลาดโลกผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้ที่ w w w d p a o r t h โครงการในวันนี้ครับจริงๆทางดีป้าเองเนี่ยได้รับความการณุณาจากทางกองทุนกองทุนกทปสนะครับของกสท,ทชเนี่ยจริงๆมันมีงานวิจัยนะครับหลายๆอย่างที่ออกมาว่าบุคลากรในวงการสื่อหรือการพัฒนาสื่อของเราเนี่ยมันควรจะเป็นเป็น,ปนทางที่ทางแบบไหนบ้างนะครับก็มีการทำวิจัยแล้วก็รับข้อมูลมาจากประมาณ7 5 0คนนะครับเป็นบุคลากรในวงการสื่อเนี่ยแล้วทางทีมวิจัยเองเนี่ยก็ ก็มานั่งสรุปนะครับแล้วก็ออกมาเป็นเป็นบุลเลตคร่าวๆอยู่เนี่ยนะครับเป็นประเด็นคร่าวๆก็คือตัวหนึ่งก็คือบุคลากรในวงการสื่อเนี่ยยังไม่ได้รับการอบรมทางด้านดิจิทัลดิสรับนะครับอ,อย่างเพียงพอแล้วก็พอพอมีการดิส r รับนะครับมีการฉุดกระชากทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทําให้ทางสื่อบางรายเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ไดเร็วพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นเกิดการเกิดขึ้นของ device ์แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็จะทําให้มีบุคคลจํานวนมากนะครับมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อได้เพิ่มเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นประโยชน์ให้กับวงการสื่อนะครับก็จะทําให้บุคลากรเนี่ยพัฒนาแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมีการหารือกันแล้วก็มีการอบรมกันนะครับว่าจริงๆเราจะใช้เครื่องมือต่างๆยังไงบ้างเราจะฟังฟีดแบ็กจากประชาชน จากผู้ฟังต่างๆกลับมาได้ยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะเรียนแบบแล้วก็ดูแบบอย่างจากประเทศที่บริหารจัดการแล้วก็สามารถทำให้สื่อยังเป็นตัวขับเคลื่อนในความคิดของสังคมได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำไรายได้ให้กับสื่ออย,อย่างเป็นก่อเป็นกำได้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหญ่ๆนะครับที่เราได,ได้เสนอตัวเข้าไปทำงานร่วมกับทางกสทชครับจริงๆโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ตรงกับ แผนแม่บทข,ของกสทชนะคะในแง่ของการพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรทางวิจิทัลในแง่ของการพัฒนาทักษะให้บุคลากรในอุตสาหกรรมการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอหน้าที่ตามกฎหมายของกสทชคือสิ่งสําคัญที่สุดนะะในการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ,ะอุตสาหกรรมการสื่อสารทั้งด,ดิจิทับมากมากในปัจจุบันก็คือการพัฒนาคนคือคนต้องมีการรีสคิลต้องมีการปรับทักษะใหม่ๆเพื่อจะได้ สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้แล้วก็ไปต่อสู้แข่งขันในระดับนานาชาติได้เพราะนั้นโครงการดิจิทัลรีสกิลิ่งหรือว่าการปรับหรือสร้างทักษะใหม่ให้กับบุคลากรทางด้านการสื่อสารนี้ก็มีความสำคัญมากๆะคือเราต้องสู้ด้วยคนนะนะถ้าคนไม่สามารถที่จะสร้างสตอรี่เทลลิ่งได้นะไม่สามารถจะปรับใช้เทคโนโลยีเพื่อจะแข่งขันกับนานาชาติได้เนี่ยเราก็ไปต่อไม่ได้ในแง่ของดิจิทัลพิพชั่นค่ะ ก็อนนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะคะแล้วก็กสทชก็เป็นผู้สนับสนุนที่จริงๆบทบาทของกสทชี่ยคนก็จะมองว่าเป็น regulator นะครูมีการควบคุมด้วยระเบียบอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วบทบาทที่สําคัญของกสทชอย่างนึงคือเราต้องเป็นผู้ที่โปรโมทหรือว่าส่งเสริมนะคะทำให้บุคลากรในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ปรับตัวในสภาวะของ disruption ไปได้นะ,ะโครงการของพี่ป้านี้ก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกัน,นะะผ่านทางกองทุนขอรน,น,นะอะเพื่อที่จะสร้างศักยภาพใหม่ๆให้กับ ที่จะอย่างที่ว่า,างาคือว่าสามารถที่จะสร้างสกิลใหม่ๆทางด้านดิจิทัลเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันในระดับนานาชาติด้หัวข้อเนี่ยก็จะมีอย,อย่างเมื่อกี้ที่ได้บอกไปนะครับว่า1ก็คือ,อสถานภาพของการแข่งขันในต่างประเทศมียังไงบ้างนะครับอันนี้เพื่อจะทําให้ผู้บริหารอย่างวันนี้ที่มาเนี่ยครับได้เกิดความเข้าใจแล้วก็อาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับศักยภาพสื่อในอนาคตว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน,มนไม่ใช่ มันมันไม่ใช่สื่อแบบที่เรากําลังทําอยู่ก็ได้อาจจะมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อพอถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะกลับไปที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้น้องๆที่ทํางานสื่อที่เป็นแฮนด์สออนเนี่ยได้เข้ามาอบรมต่ออ,อ่าอสอย่างอย่างเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีอย่างแคปคัตนะครับยังมีแคนวานะครับแล้วก็คือจริงแคนวเนี่ยก็เป็นอุป,ปกรณ์เป็นเครื่องมือแบบอีกแบบหนึ่งที่สามารถทําให มีการทำโปรดักชันเนี่ยได้ครบในจุดเดียวนะครับแล้วเราก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญาเรียกว่าเป็น1ใน20คนของโลกเนี่ยซึ่งอยู่ในประเทศไทยนะครับมาให้ความรู้ตรงด้านนี้เรามีการทำโซเชียลลิส e ิ i งนะครับว่า,าฟีดแบ็กจะเป็นข่าวจะเป็นสื่อต่างๆที่เราออกไปแล้วเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างแล้วเราสามารถที่จะตอกย้ําในจุดต่างๆที่สังคมยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะครับมีการทำามอนตไทเซชันก็คือการ ข่าวของเราสื่อของเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้ให้กับทางบริษัทนะครับทางโรงพิมพ์ทางสำนักข่าวยังไงได้ได้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกนะครับก็ตรงนี้จะเป็น t o o l ใหม่ๆเป็นเครื่องมือใหม่ๆที่จริงๆแล้วน่าจะเป็นเครื่องมือที่ที่ทมีมีความสำคัญในการที่จะช่วยให้บุคลากรสื่อนะครับในอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยได้เอาไปใช้แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ความคาดหวังจริงๆก็อย่างที่เราเรียนไปแล้วเลยนะครับว่าสื่อเป็นต้องเรียกว่าเป็น,ปนแกนหลักสําคัญของสังคมนะครับสามารถที่จะเชฟหรือว่าน้มนําความคิดของสังคมได้ถ้าเราสามารถทําให้สื่อมีความเข้มแข็งแข็งแรงได้เนี่ยสังคมเองก็จะมีการตอบสนองนะครับแล้วก็ทําให้สังคมเนี่ยโดยโดยโดนโ,ดโดน้มนําไปทางที่ที่มันเหมาะสมนะครับเราก็หวังว่าบุคลากรที่มีคุณภาพเนี่ยจะ เข้ามาตรงนี้เพิ่มมากขึ้นมีการ up skill มีการ re skill ของบุลคลากรในวงการสื่อนะครับแล้วก็ก็จะทำให้จริงๆแล้วสื่อกลับมาเป็นที่พึ่งหลักของสังคมไทยได้ต่อไปครับจริงครรงคือความท้าทยกับสื่อนะสื่อดั้งเดิมที่เรารู้จักกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเกิดแพลตฟอร์มใหม่ๆการมาแย่งเม็ดเงินหรือว่าการมาแย่งพื้นที่การชม ของผู้ชมอไอบอลต่างๆเท่านั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพัท,ท้าทายใหม่ในตอนนี้พวกน้องๆน,น,นี่ต้องระวังว่าจะถูกสกิลถ้าเกิดไม่พัฒนาให้ดีเนี่ยจะถูกพวก generative AI นะอย่าง a ช chat GPT ในต่างประเทศเนี่ยมาแย่งงานนักข่าวไปแล้วนะเพราะสามารถที่บอการัฝีข้อมูลเข้าไปแล้วก็สร้างรูปแบบการเขียนข่าวหรือว่าการสร้างคอนเทนต์อะไรต่างๆแม้แต่การเขียนบทอะไรต่างๆเนี่ยก็โดนแย่งไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆโครงการถัดไปทางดีป้าจะต้องทําเรื่องของ generative AI นะฮะว่าการปรับสกิล การการใช้ generative AI เนี่ยนักข่าวหรือว่านักสร้างคอนเทนต์ต่างๆในสื่อเนี่ยจะปรับตัวยังไงนะก็อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ถัดไปและเป็นความท้าทายที่ต่อเนื่องนะนะก็คงจะต้องรีสกิลกันตลอดการคนะนะ่ะตอนนี้คือมองแค่ว่ามีการรวม3ส่วนเข้าด้วยกันคือคอนเทนต์นะคะคือคอนเทนต์ียังไม่รู้รูปแบบนะก็คือเป็นคอนเทนต์ก่อนคอนเทนต์ที่เป็นไทยคอนเทนต์เนี่ยนะคะแล้วก็ผู้ผลิตหลักก็นะ่าจนะเป็นทางลปอดแคสเตอร์ต่างๆส่วนนึงก็จะเป็นเรื่องของโฆษณา อีส่วนนึงก็คือเรื่องของข้อมูลของผู้ผดูผู้ชมนะซึ่งสาส่วนนี้พอรวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะทําให้เรื่องของ monetization และเรื่องของการหารายได้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงกลับมาจากแพลตฟอร์มต่างชาติได้บ้างแต่ว่าโดยในแง่ของการออกแบบเนี่ยเรายังไม่ยังไม,ยงไม,ยงไม่ยังไม่ถึงจุดที่สรุปสุดท้ายนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่า มีคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะฟีดพวกลีเนียหรือเนื้อหาตามถังรายการมันก็จะเหมือนกับมันก็จะคล้ายๆกับมัสแครีเดิมเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าให้คอนเทนต์ตรงนี้ด้วยก็กำลังยังคุยกันอยู่กับทางผู้ประกอบการทาั้งทางด้านทีวีดิจิทัลแล้วก็ผู้ประกอบการโทรคมนาคมจริงๆแล้วเราจะเห็นในบางประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีการใช้คาแรคเตอร์เข้ามาเป็นส่วนประกอบหลักๆในวงการสือ่อ แล้วปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลเองก็มีการพูดถึงการใช้ soft power อร์เราเห็นอุตสาหกรรมทางด้านแอนิเมชันอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์มีบทบาทสำคัญเพิ่มมากขึ้นก็น่าจะเป็นหนึ่งใน,ในทางออกนะครับอาจจะไมไ่ทางออกหลักด้วยแต่ว่าหนึ่งในทางออกที่ทำให้ดิจิทัลคอนเทนต์เนี่ยสามารถมีมีช่องทางในการเผยแพร่แล้วก็สร้างความรับรู้กับประชาชนทั้งนี้ก็ไม่ได้ลดความสำคัญของช่องทางที่เป็นช่องทางสื่อ แล้วก็ไปอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับก็ก็จะมีะหลายๆอย่างผสมกันไปเพื่อจะทำให้เกิดอ m p a c t หรือว่าเกิดผลกระทบที่สูงสุดครับจริงๆทางทางดีป้าเองนะครับก็เราเรามีเรามีการทำเรื่องดิจิทัลคอนเทนต์นะครับทำเรื่องเกมแอนิเมชันเนี่ยมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับก็มีการจริงๆเรามีการสแสวงหาแหล่งทุนด้วยนะครับพอพอเราได้มาจริงๆแล้วเราก็คงจะมาทำคอร์สแบบนี้ ต่อเนื่องไปเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในภารกิจสําคัญและอย่างที่บอกไปครับบุคลากรในวงการสื่อเป็นบุคลากรที่มีความสามารถในการโน้มนำศักยภาพของสังคมต่อไปในอนาคตด้วยน่าจะเป็นจุดแรกที่ควรจะต้องลงทุนครับจริงๆม,มันเริ่มง่ายขึ้นแล้วอย่างถ้าเราสามารถทําได้อเป็น Stop Motion เนี่ยผมว่าตัวตัวแคนวาหรือว่าแคปคัทเนี่ยสามารถทําได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะทํายังไงให้ถูกลิขสิทธิ์มีคนที่ดีไซน์ แ,เร,แเราเห็นสติกเกอร์บนไลน์เนี่ยเราเห็นาทา์เลนตมีคนที่มีความสามารถในการเขียนในการสร้างาคาแรคเตอร์ที่เด่นเด่นเนี่ยเยอะมากเลยครับถ้ามันสามารถต่อเนื่องกัน,ตร,น,นตรงนั้นออกมาได้นะครับอาไปลงในช่องทางอื่นๆที่สร้างไรายได้ให้กับทั้งสองฝ่ายได้ก็กจะเป็นผลฝักโครงการครับก็จริงๆโครงการนี้ครับก็หวังผลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้บริหารอุตสาหกรรมสื่อ จะให้ความสําคัญแล้วจริงๆจากวันนี้ที่ได้ไดเห็นผู้ที่เข้ามาร่วมรับฟังสัมมานาในวันนี้ครับก็เห็นแล้วครับว่าจริงๆเราสามารถที่จะเราเรารู้ว่าตรงนี้สําคัญและผู้บริหารสื่อเองก็รู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นจุดช่องว่างนะครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะในการที่จะมาเติมความรู้มาอัปเดตความรู้ให้กับให้กับบุคลากรในวงการสื่อกับงานทางด้านดิจิทัลนะครับ แล้วก็เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่13ก็คือวันนั้นเราก็จะหวังว่าคนที่ทํางานเกี่ยวข้องกับสื่อไม่ว่าจะแขนงใดก็ตามเนี่ยก็สามารถที่เข้ามารับความรู้เพิ่มเติมนะครับที่สยามพาวไลน์ในวันที่13ได้ครับค่ะก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สนับสนุนโดยกองทุนกทปสและคือกองทุนเพื่อการ วิจัยและพัฒนาด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกองทุนกทปสนะซึ่งทางบอร์ดปสทชก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นผู้รับรองในขั้นสุดท้ายนะฮะแล้วก็เราก็ดีใจนะที่ทําให้เกิดการพัฒนาบุคลากรซึ่งนี่เป็นวัตถุประสงค์ตาม,ตามกฎหมายของกองทุนกทปสอ,อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าการพัฒนาคนคือสิ่งที่สําคัญที่สุดนะฮะแล้วก็กองทุนกทปสก็เราคงจะให้นโยบายทางกองทุนกทปสในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ